สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเลี้ยงควายครับ มาเห็นชาวบ้านเขาเจ้าไล่ควายมาเลี้ยงในโคกสนามบินครับผม ค่ายเปรมครับเป็นค่ายทหาร เลยนำเขาเจ้าเข้ามาเลี้ยงควายคือกันครับผม ควายหลายเลยครับ สี่ห้าสิบตัวนะครับผม หลายอยู่ เขตทางนี้เขตเพิ่นผ่อนผันให้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ครับ ให้ชาวบ้านหาอยู่หากินได้ หาเห็ดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ครับ เขตทางพู้นสิเป็น เพิ่นสิล้อมรั้วแบบนี้ไว้ครับผม เขตทางใน เขตในค่ายครับ เข้าไปบ่ได้ครับ เพิ่นสิล้อมรั้วยาวเลยครับผมแบบนี้เลย ข้างในสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง สิเป็นรั้วแบบนี้ยาวไปเลยครับผม อ้อมโคกสนามนะครับ ทางซ้ายมือนี่คือทางนี้สิมีไร่ชาวบ้านมาเช่าพื้นที่ทหารทำไร่ครับผม ก็จะมีชาวบ้านมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายหาเห็ดได้ครับผม แต่ว่าโซนทางขวามือเข้าไปทางในพู้นที่เข้าบ่ได้ มันสิเป็น เขตของทหารครับผม เพิ่นสิล้อมรั้วแบบนี้ครับผม ล้อมรั้วมิดชิดเลยครับผม ยาวไปพู้นนะครับผม ฮอดรันเวย์พู้นนะครับ ทางนี้ชาวบ้านก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ตามปกติครับ มีรถซีแพคแล่นเข้าไปในค่ายครับผม อยู่ข้างใน เพิ่นมีการก่อสร้างครับผมอยู่ในค่าย ควายฝูงครับ ประมาณสี่สิบห้าสิบตัวหกสิบตัวนี่แหละครับ ควายบ้านบ้านครับผมบ่แม่นควายสายพันธุ์พัฒนาเด้อ เป็นควายพันธุ์น้อย พันธุ์พื้นบ้านครับ มันสิเป็นรั้วแบบนี้อ้อมโคกสนามเลยครับผม ทางนี้ก็สิเป็นหม้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาเจ้า หม้องเขาทหารเพิ่นผ่อนผันให้ แต่ว่าลานในพู้นบ่ได้ครับผม เป็นรันเวย์เป็นอันนั้นครับผมเข้าไปทางในใน เป็นเขตของทหารครับ ควายเริ่มนอนนะครับผม เริ่มหาน้ำแล้ว ขอบคุณหลายๆครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม
อย่างอันนี้ไงนี่คือบ่เอานี่
ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อ
ทีนี้เรามากินไหมวะ
คลิปสั้นๆครับผม ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ
เราไม่ทราบไปพูดใช้ขันไว้เจ้าผู้ใดเอาของเรา แต่ว่ามือเก็บของเฮาเพิ่นบ่เอาแล้วกันเพิ่นเอาเพิ่นเอาแล้วล่ะว่า ขายของเรือละมีใจ เรื่องลงมาจะมาเอาโลด แต่ว่าจะเลี้ยวออกไป เรื่องออกไปล่าง